โอเค สวัสดีครับ Next View นี้ก็จะพามาดูการฝึกเชื่อมเหล็กในตัวรถยนต์โดยที่เราไม่ต้องใช้ตู้เชื่อมนะครับ เราจะใช้แบตเตอรี่มาทำไฟในการเชื่อมนะครับ เอ่อ เพื่อความปลอดภัย เราต้องเอาผ้าไปชุบน้ำมานะครับ เอาผ้าชุบน้ำมาแล้วก็มาห่อ มาห่อตรงขั้วแบตเตอรี่ไว้ก่อน เราจะใช้สายเส้นหนึ่งที่ผูกไฟขั้วบวกออกมานะครับ แบบนี้นะครับ เอ่อ ตอนนี้ผมสายสายไฟของผมมีสั้นนิดเดียวเอง ผมก็เลยต้องใช้ เอ่อ เหล็กอะไรก็ได้นะครับ เอามาพ่วงต่อให้เป็นขั้วบวกออกไปนะครับ ให้กระแสไฟฟ้าวิ่งไปถึงด้านหลังโครงรถยนต์ได้นะครับ เพราะว่าเราต้องการเชื่อมด้านหลังครับ เพราะว่าด้านหน้าเชื่อมไม่ถึงครับ ทีนี้เราก็ เอาสายคีบของแบตเตอรี่ <coughs> มาคีบกับโครงเหล็กเอาไว้เพื่อให้ดึงกระแสไฟขั้วบวกเข้ามาแล้วเราก็จะไปเชื่อมเข้าเลย แต่เราไม่ใช้ไฟจากแบตเตอรี่นะครับ เราจะใช้ไฟจากไดชาร์จไฟนะครับ เพราะฉะนั้นนะ เวลาเราต้องการทำการเชื่อม เราจะต้องสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยนะครับ เพื่อให้ไฟออกจากไดชาร์จนะครับ แต่จริงๆแล้วใช้ไฟจากแบตเตอรี่ก็ได้ ถ้าเราใช้ไฟจากแบตเตอรี่แล้วถ้าไฟหมดแล้วเครื่องยนต์เราจะทำการสตาร์ทไม่ติดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องใช้ไฟจากได ไดชาร์จนะครับ นะครับ ถ้าเราใช้ไฟจากแบตเตอรี่โดยที่เราไม่สตาร์ทเครื่องยนต์มันก็เชื่อมได้อยู่ แต่ว่า เอ่อถ้าเชื่อมมากๆหน่อยแล้วก็ไฟในแบตเตอรี่ก็จะหมดนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ลวดเชื่อมก็มาจิ้มใส่กับสายเชื่อมแบบนี้ แค่นี้ก็เชื่อมได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพูดมาพูดถึงงานเชื่อมกันต่อไป อ้าวพี่แสบไปแล้ว <laughs> โอเคโอเคคลิปวิดีโอนี้ก็จะลงไว้ที่นี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพูดถึงงานเชื่อมเหล็กต่อไปนะครับ เออเราใช้แว่นกันแดดนะเราไม่สามารถมองเห็นว่าเนื้อเหล็กละลายหากันหรือเปล่านะครับ ถ้าเราจะฝึกงานเชื่อมจริงๆ เราต้องใช้แว่นเชื่อมที่หนาแบบนี้นะครับ ถึงจะมองเห็นเนื้อเหล็กที่ละลายหากันได้นะครับ ถ้าเราใช้แว่นกันแดดก็ เรามอง ไม่ค่อยชัดเจน จะทำให้เราสายตาสั้นในอนาคตนะครับ ถ้าหากว่าเราจะฝึกงานเชื่อมเราก็ควรจะซื้อ แผ่นกระจกที่มีความหนาแบบนี้มาดูนะครับ เราถึงจะมองเนื้อเหล็กที่มันละลายหากันได้นะครับ สามสิ่งที่ต้องละลายหากันก็คือหนึ่งนะครับ เนื้อลวดเชื่อมนะครับ เนื้อลวดเชื่อมละลายออกไป แล้วก็เนื้อชิ้นงาน ที่มาประกบกันให้ละลายหากันได้ครับสามเนื้อละลายหากันนะครับเราถึงจะมองเห็นนะครับ เราถึงมันถึงจะติดกันได้นะครับ ไม่ใช่เราแป้มแปะนะครับ เราจะต้องดูให้เห็นเนื้อชิ้นงานสามชิ้นนะครับ เนื้อเหล็ก พื้นกับเนื้อเหล็กมาประกบ แล้วก็เนื้อลวดเชื่อมนะละลายเป็นกันเป็นน้ำนะครับ ละลายเป็นหยดน้ำหากันนะครับ ถึงจะติด ถ้าไม่งั้นเราก็จะเชื่อมไม่ติดนะครับ ซึ่งการที่เราจะมองดูว่าเนื้อมันละลายหากันได้ยังไงเราเราจะต้องใช้กระจกแผ่นหนาแบบนี้นะครับ นี่กระจกเชื่อมนี่แบบนี้ ไม่ใช่แว่นกันแดดนะครับ แว่นกันแดดมองไม่ค่อยเห็นนะครับ แล้วก็จะทำให้สายตาเราสั้นนะครับ ถ้าเราใช้แว่นกันแดดมาดูแนวเชื่อมนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเชื่อมเหล็กก่อน <laughs> โอเคครับ แจ๋วเลย